เออแฮมเบอร์เกอร์เออเฮ้ยดีใจเว้ย เออเดี๋ยวมึงก็วิ่งออกมาตกเครื่องคนเราเจอกันเมื่อไหร่ก็ได้เออ thank you thank you เออ bye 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 bye
Thank you ชาลี Bye bye ชาลี
bye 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 โชคดี จินเด็กนรก เฮ้ย ถือว่าอยู่ที่เดียวกันอยู่เว้ยเออ
찰 리
เฮ้ยทำอะไรอยู่วะ
아니 렉 지린다.
เด็กผี ไอ้มาส่งไอ้จินเว้ยเฮ้ย bye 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 bye
찰 리 bye bye love you.
찰리 bye bye.
มึงไม่ต้องวิ่งออกมาด้วยนี่มันไม่ใช่ซีรีส์เกาหลีโดนแค่นี้พอแล้วพวกพี่รีบเลิกงานนะครับผมแล้วก็มากันไวสุดแล้วแต่มันไวได้แค่นี้แหละเออแล้วมึงจะรีบเข้าไปทำไมมันเหลือตั้งกี่ชั่วโมงวะไอเด็กเป็ดเออ
Brother.
แม่งเอ้ยแต่ทีนี้เนี่ยหล่ออยู่ครับเนี่ย
찰리 come here, come here, inside.
ทำเฮียเฮียอะไรล่ะ หยอกหยอก come here come here เนี่ยเจอแค่นี้ก็สุขใจแล้วเฮ้ย แม่งทรงใหม่ไม่หล่อหรออ่ะคุยกับเบ๊ก่อน CEO
Hey จิน
เจอกัน see you see you next time goodbye teacher จินหำเล็ก
Brother, brother, miss you.
จินหำเล็ก
Miss you.
เออ ช่องนี้บินได้นะครับผม
Brother, miss you.
เฮ้ย
I miss you, I miss you.
ไอไซตะมวบอยู่ไหนเนี่ย
Miss you, brother.
ไอไซตามะ bye
Charlie brother.
เอ
Bye.
อแฮม bye bye กลับบ้านกันดีๆ
Bye bye, Charlie. Brother.
เดินทางปลอดโปร่งปลอดภัยเออ จินแม่งหน้าตากวนตีนเหมือนไม่อยากคุยกับมันนะเฮ้ยปุ่มอะไรวะเออ